ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ TheMagiccode Channel อยู่กับผมอาจารย์สิทธพัฒน์หรือหมอแมนพลังเลขครับ ถอดรหัสเลขยามนำโชคครับ งวดนี้ 17 มกราคม 2568 นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ รอบนี้หวยออกวันที่ 17 นะครับ เพราะว่าวันที่ 16 นั้นคือวันครูนะครับ ก็เป็นอันทราบกันดีนะครับ <laughs> เป็นวันครูก็เป็นวันหยุดราชการใช่ไหม นะครับ ในรอบที่แล้วนะครับสำหรับถอดรหัส เลขยามนำโชคเนี่ยนะครับ ก็ มีทั้งเลขหลักเลขแผงนะครับที่ทราบกันนะครับ จะว่าเข้าก็เข้านะจะว่าเข้าก็เข้า จะว่าหลุด ก็หลุดนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเล่นยังไงนะครับ อย่างที่ทราบไปนะครับ เลขที่เข้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นเลข 51นะซึ่งต้องประกอบไปด้วยชุดหลักก็คือเลข5นะครับแล้วก็ ชุดแผง ก็คือเลข1นะครับ ชุดหลักเนี่ยให้ไปก็คือ576นะครับแล้วก็ชุดแผงเนี่ยก็คือ214นะครับหรือว่า219แล้วแต่ใครจะแผงนะครับถ้าท่าน แผงเลขเรียบร้อยแล้วแล้วมาจับโยงกันจับชนกันมันก็จะมีเลข51นะครับแต่ถ้าใครเล่นชุดเดียวนะครับก็ถือว่าไม่เข้านะครับก็แล้วไปอยู่ที่งบของแต่ละท่านอยู่ที่ ดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับแล้วแต่การบริหารจัดการของแต่ละคนนะครับ แต่ก็ถือว่า มาตัวเดียวนะ มาให้เห็นเนี่ยตัวเดียวเพราะว่าให้ไปอย่างชุดหลักนี่คือ576ตีซะว่าเอามาเลข5เลข5มาให้เห็นแค่นั้นพอนะครับนะ คราวนี้นะครับลุยกันต่อนะครับสำหรับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ เรียนให้ทราบนะครับใคร ฟังแล้วจะ เอาแต่ชุดหลัก ก็คือ3ตัวแรกนะครับก็ลุ้นได้ชุดหลัก ใครชอบชุดแผง ก็เอาชุดแผงไปเล่นได้มี3ตัวเหมือนกันนะครับส่วนใครสะดวกที่จะเอาชุดหลักกับชุดแผงเนี่ย มาโยงมาชนกันนะครับก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะดวงของแต่ละคนนะครับ ในวันที่17มกราคมครับนะในงวดนี้17เนี่ยตรงกับวันศุกร์เพราะฉะนั้นเรา ตั้งเลข6ไว้ก่อน <laughs> ชี้เนี่ยเหมือนจะเลข1 <laughs> แต่คือเลข6ตั้งเลข6ไว้ก่อนนะครับวันศุกร์เนี่ยคือเลข6นะครับแล้วก็ ถ้าท่านจะแผลง ท่านสามารถแผลงเป็นเลข4ได้เป็นเลขคู่ธาตุน้ำหรือจะแผลงเป็นเลข9ก็ตามแต่ท่าน บางคนจะชอบแผลง6เป็น9แผลง9เป็น6เป็นหลักการก็คือมันเขียนเหมือนกันแค่กระดกหัวนะครับแต่จะว่าไปแล้วมันก็ได้ผลมาหลายรอบแล้วนะครับไอ้การแผลงเลขแบบกระดกหัวเนี่ยนะฮะแต่ว่าโดยหลักการนะที่หมอแมนประยุกต์ขึ้นมานะครับนะสังเกตการมาการแผลงเลขจะแผลงเป็นคู่ธาตุนะครับเพราะฉะนั้นวันศุกร์เลข6นะครับแผลงเลข4นะครับ ต่อมาเนี่ย ยามที่สลากออกเนี่ยไปออกในยามอาทิตย์หรือว่ายามสุริชะนะครับอาทิตย์ตัวกลางนะครับก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของยามที่ดีนะครับของยามมงคล เป็นยามที่ พรานป่าได้เนื้อมรคีก็คือได้เนื้อที่มีมูลค่านะครับ ในอีกศาสตร์หนึ่งนะครับในยามดำเนินพระรามเนี่ยก็บอกว่า เป็นยามที่ดีเหมือนกันนะครับเป็นยามไข่เต่าเป็นทองนะเขาบอกว่ายามนี้นะเป็นยามที่ ไปได้ไข่เต่ามานะแล้วก็ไข่เต่าเนี่ยกลับกลายเป็นทองได้เป็นของที่มีมูลค่านะครับที่ เกินกว่าที่คาดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นยามดี เมื่อเป็นยามดีก็มีสิทธิ์จะออกเลขตรงยามนั่นก็คือเลข1นะครับ ยามอาทิตย์เลข1ครับแต่ท่านจะแผลงครับแผลงเป็นเลข7ครับ ส่วนดาวย้ายนะครับดาวย้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันมีมากมายหลายอย่างที่ให้พิจารณานะครับ ดาวย้ายเนี่ยเริ่มย้ายกันตั้งแต่30ธันวาคมก็คือดาวศุกร์ ถัดมาเนี่ย2มกราคมคือดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยเดินเร็วย้าย2รอบเลยนะครับ วันที่14มกราคม ดาวอาทิตย์ยกย้ายนะครับการที่ดาวอาทิตย์ยกย้ายครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรด้วยนะครับ ถือว่าได้ตำแหน่งสำคัญ แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยก็คือดาวที่ย้ายก่อนสลากออกและใกล้ที่สุดแล้วถามว่ามี ใกล้กว่านั้นไหมนะครับ ก็มีใกล้เหมือนกันนะครับก็คือวันที่20มกราคมเนี่ยก็มีดาวพุธยกย้ายเหมือนกัน นะดาวพุธดีเดินเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหก็ อาทิตย์ย้าย14นะครับ15 16 17นะ ใกล้สลากออกมากหลังจาก17ปุ๊บ17 18 19 20พุธย้ายถ้าจะบอกว่าใกล้ที่สุดก็คงจะเป็นดาวพุธแต่ว่าดาวพุธไปย้ายหลังสลากออกนะครับ ถามว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมนะครับก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่คราวนี้ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นเลข1เราก็มีแล้วนั่นก็คือเลขอะไรฮะเลขยามนะครับยามเนี่ยไปออกยามอาทิตย์ใช่ไหมเพราะนั้นจะเอาดาวอาทิตย์มาอีกเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเลขเบิ้ลนะครับแล้วแต่นะใครจะเบิ้ลก็ตาม แล้วถ้าเกิดเราจะเลือกดาวพุธล่ะดาวพุธเนี่ย ก็คือเลข4ถ้าเราจะเลือกเลข4นะครับหมอแมนก็มองว่าเลข4เนี่ย มันก็ไปซ้ำกับเลขวันซึ่งเลขวันเนี่ย ดาวศุกร์เป็นเลข6วันศุกร์เป็นเลข6แผงเป็น4นะครับหมอแมนก็ไม่ชอบนะครับถ้ามันจะซ้ำกันแล้วมันจะแบบเป็นเลขเบิ้ลเลขอะไร <laughs> ก็เลยนะพิจารณาดูนะครับปรากฏว่าอาทิตย์เนี่ยที่เขาย้ายไปเขาไปเล็งกับดาวอังคาร แล้วอังคารล่ะมีย้ายไหมนะครับปรากฏว่าอังคารเนี่ย จะเคลื่อนย้ายวันที่25มกราคมมันก็ย้ายใกล้ เหมือนกันนะหลังจากสลากออกไปอาทิตย์เดียวเนี่ยนะครับก็ย้ายใกล้นะก็ ดาวอาทิตย์ที่ไปเล็งอังคารจะต้อง นะส่งผลส่งอิทธิพลอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนในแง่การพยากรณ์ก็ถามว่าดีไหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็อาทิตย์กับอังคารเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่อาทิตย์ย้ายเนี่ยช่วงวันที่14ถึง25นะ อาทิตย์จะเล็งกับอังคารนะครับก็เป็นเวลาประมาณสัก14ถึง25ก็ประมาณ11วันเนาะประมาณ11วันโดยประมาณ ก็อาจจะต้องมีราศีที่ต้องระมัดระวังนะครับเหตุเพศภัยนะครับ ก็คือราศีมังกรแล้วก็ราศีกรกฎ นะครับอันนี้ก็แถมไปแถมนะฝากเตือนนะครับ2ราศีถ้าใครฟังอยู่นะครับมังกรกับกรกฎเนี่ย ก็ต้องระวังหน่อยในช่วง11วันนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ อาทิตย์ย้ายเนี่ยก็คือ14มกราจนถึงวันที่อังคารย้ายคือวันที่25มกรานะครับ ประมาณ11วันโดยประมาณ ให้ระมัดระวังเรื่องการกระทบกระทั่งนะครับ เรื่องของภัยจากของมีคมภัยจากของแข็งภัยจากสัตว์มีเขี้ยวมีงา เหตุเพศภัยเกี่ยวกับยวดยานพาหนะอาจจะมีขูดขีดเฉี่ยวชนอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ว่าไปนะครับหรือว่าการกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างนะครับหรือว่าการวิวาทหรือวิวาทะนะมีอะไรที่มันแบบ ปะทะนะครับนะ <laughs> ส่วน เรื่องอุบัติเหตุต่างๆหรือภัยต่างๆเนี่ย อาจจะเกิดจากที่เราไม่ระวังก็ได้นะครับคือ ความไม่ระวังเนี่ยความแบบโก๊ะหรือความแบบซุ่มซ่ามของเราเนี่ยอาจจะเดินไปชนโน่นนี่นั่นนะครับจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือบริเวณศีรษะนะครับ ศีรษะลงมานะครับ <laughs> อาจจะเป็นจุดอื่นก็ได้แต่ว่าให้ระวังที่ศีรษะมากที่สุดนะครับอันนี้ก็ แถมไปนะครับฝากเตือนว่าไหนๆได้พูดแล้วนะครับในแง่คำพยากรณ์มันก็จะต้องระวัง นะครับ มังกรกับกรกฎระวังที่สุดนะครับ กลับมาในแง่ของตัวเลขนะครับอาทิตย์เนี่ยพอย้ายไปปุ๊บอ้าวอาทิตย์เราก็มีและเลขยามเนี่ยยามที่สลากออกก็ไปตกยามสุริชะเป็นยามอาทิตย์เลข1ดาวย้ายเนี่ยก็เป็นเลข1เพราะฉะนั้นหมอแมน ไม่ชอบเลขเบิ้ลนะเพราะเป็นถ้าใครจะเบิ้ลก็คือ611แต่นะหมอแมนก็เห็นว่าอาทิตย์ไปเล็งกับอังคารนะครับแล้วก็อังคารเนี่ยเลข3เรายังไม่มีเลยนะในชุดวันนี้นะครับในชุดนี้นะครับก็ถือว่าเขาส่งอิทธิพลถึงกันนะครับก็เลยเลือกนะเลขดาวย้ายนะครับเป็นดาวอังคารเลข3นะครับดาวอังคารเลข3นะครับใครที่จะแผลงนะครับท่านสามารถแผลงเป็นเลข8นะแผลงเป็นราหูเลข8เป็นคู่ธาตุลมได้ นะครับนะก็ประมาณนี้โอ้โหอธิบายมันละเอียดนะว่าในแง่ของโหรในแง่ของดวงดาวก็จะต้องคุยเรื่องดวงดาวหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นครับถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่17มกราคม2568ครับได้แก่เลข613 613ครับ6เนี่ยคือเลขวันคือดาวศุกร์เลข6ยาม ที่สลากออกคือยามอาทิตย์ยามสุริชะเลข1และดาวย้ายขอเลือกเป็นดาวอังคารเลข3นะครับ นี่คือชุดหลักก็คือ613นะครับ ส่วนท่านที่ สามารถบริหารจัดการ ทุนทรัพย์การเสี่ยงโชคได้นะครับอยากจะได้เลขแผงนะครับเลขแผงก็478นะฮะ478นะครับ6แผงเป็น4นะตามหลักการของหมอแมนเลยนะ อาทิตย์1ครับแผงเป็น7ครับแล้วก็อังคาร3แผงเป็น8นะครับ ถ้าท่านอยากจะแผงแล้วอยากจะโยงเลขสามารถทำได้ นะอยู่ที่ดุลพินิจอยู่ที่การบริหารจัดการส่วนตัวนะครับ ชุดหลัก613ชุดแผง478สามารถโยงกันได้จับคู่ชนกันได้ หลายๆครั้งที่เลขที่โยงเลขที่จับคู่เนี่ยเขามาให้เห็น นะครับคราวที่แล้วก็มาให้เห็นนะครับก็คือเลข51เพราะฉะนั้น สามารถเป็นไปได้นะครับนะอยู่ที่ดุลพินิจและวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับ เอาละครับนะตัวเลขนะ ให้ไปถูกใจกันไหมนะครับชื่นชอบกันไหมนะตัวไหนที่เล็งตัวไหนที่ชอบตัวไหนที่จะนำไปลุ้นนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆนะจับตัวไหนก็ขอให้ตัวนั้นมาขอให้มีโชคกันในวันที่17มกราคม68นี้นะครับเบิกฤกษ์ปีใหม่กันไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ